สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแม่จ๋าก็จะมาระบายสีตัวอักษรนี้เลยค่ะ นี่ทุกคนทายมาหน่อยนะว่าแม่จ๋าระบายตัวอักษรนี้ชื่อว่าอะไรนะคะ เม้นมาหน่อยนะ เนี่ยแม่จ๋าก็จะมาในสภาพนี้นิดนึงนะคะ ทุกคนเพราะว่าแม่จ๋านอนเล่นโทรศัพท์ไปแล้วก็แบบจะหลับแล้ว แล้วทีนี้ก็เพิ่งนึกได้ว่าคลิปในสต็อกหมด <gasps> โอ้ my god ทีนี้แม่จ๋าก็รีบลุกขึ้นมาค่ะ แล้วก็ไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ทำผมอะไรเลย มันก็เลยมาในสภาพนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าสดของแม่จ๋าเลยค่ะทุกคน โอ้โห พ่อจ๋า ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วคะเนี่ย
5 ทุ่มกว่าแล้วครับทุกคน
แล้วเราก็จะเล่าเรื่องผีเนี่ยนะ
ใช่แล้ว เราจะมาเล่าเรื่องผีอะไรนะแม่จ๋า
ที่แม่จ๋านึกไว้อะแม่จ๋าว่าจะเล่าเรื่องผีบังตา
โอ้โหเล่าตอน5 ทุ่มกว่าเนี่ยนะ
ใช่ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับหลานของแม่จ๋าเองค่ะพ่อจ๋า แล้วเรื่องเนี้ยแม่จ๋าก็อยากจะขอให้ทุกคนอ่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมนะคะทุกคนไปะงั้นเราก็ไปเริ่มกันเลยแต่ก่อนที่จะไปฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่จ๋าและพ่อจ๋านะคะทุกคน
เรื่องนี้แม่จ๋าก็ต้องขอย้อนเวลาไปตอนที่แม่จ๋าอายุประมาณ 15 ปี ตอนนั้นแม่จ๋ามีหลานชายอยู่คนหนึ่ง ซึ่งหลานชายคนนี้ของแม่จ๋าเขาก็มักจะมาเล่นที่บ้านแม่จ๋าเป็นประจำทุกวันเลย แล้วอยู่ๆวันหนึ่งเขาก็ได้หายตัวไป แต่ก่อนที่เขาจะหายตัวไปในวันนั้น เขาไม่ได้มาเล่นที่บ้านของแม่จ๋าเลย แต่เขากลับไปเล่นที่ลำธารใกล้ๆทุ่งนา และที่นั่นก็เป็นสถานที่ที่ชาวบ้านได้พบเห็นหลานชายของแม่จ๋าก่อนที่เขาจะหายตัวไป ในวันนั้นเป็นเวลา 6 โมงเย็น ยายของหลานแม่จ๋าก็ได้มาถามแม่จ๋าที่บ้านว่าเห็นหลานชายไหม แล้วแม่จ๋าก็ได้ตอบกลับไปว่า ไม่เห็นนะคะป้าวันนี้ไม่เห็นแกมาเล่นที่บ้านนี้เลยทำไมเหรอคะ แล้วป้าก็ตอบกลับแม่จ๋ามาว่า แกยังไม่กลับบ้านเลย ตอนนี้หาไม่เจอเลย หาทั่วหมดแล้วก็ยังไม่เจอ ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหน พอแม่จ๋าครอบครัวและญาติพี่น้องได้ยินแบบนั้น จึงได้พากันช่วยตามหาหลานชายที่หายตัวไป แม้กระทั่งชาวบ้านแถวนั้นก็ช่วยกันตามหาอีกแรง ในตอนนั้นแม่จ๋าและพี่ชายก็นึกขึ้นมาได้ว่าจะมีสถานที่ไม่กี่ที่ที่หลานชายของแม่จ๋าชอบไปเล่น สถานที่แรกนั้นก็คือลำธารหลังบ้านแม่จ๋า พอแม่จ๋าและพี่ชายพากันไปที่นั่นก็หาไม่เจอ สถานที่สองก็คือโรงเก็บหอม พอไปดูก็ไม่เจอ และสถานที่สามก็คือลำธารที่อยู่ใกล้ทุ่งนา เป็นสถานที่ที่ชาวบ้านเห็นว่าหลานชายแม่จ๋าเล่นอยู่ที่นั่น พอพากันไปหาก็หาไม่เจอ จนกระทั่งป้ามาบอกว่า เราไปแจ้งความคนหายกันไหม พอแม่จ๋าและพี่ชายได้ยินแบบนั้นก็ต่างพากันไปที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน พอไปถึงที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน ทางผู้ใหญ่บ้านก็ได้บอกว่า
การจะแจ้งความคนหายนั้นต้องรอให้ครบ 24 ชั่วโมงก่อนถึงจะแจ้งความได้ เราช่วยกันตามหาอีกทีไหม แล้วเดี๋ยวผมจะประกาศเสียงตามสายของหมู่บ้านให้อีกแรง แล้วถ้าเกิดยังหาไม่เจอยังไง ให้มาแจ้งผมอีกทีนะ
หลังจากนั้นพวกเราก็พากันหาหลานชายอีกที แต่หายังไงก็หาไม่เจอ จนกระทั่งยายได้มาบอกว่า หาไม่เจอสักที ผีเอาไปซ่อนหรือเปล่า ไปหาของเซ่นไหว้มาไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่หน้าบ้านสิ พอป้าได้ยินแบบนั้น ป้าก็รีบไปเตรียมของในทันที ของที่จัดเตรียมนั้นก็จะมีธูปเทียนข้าวตอกดอกไม้และของเซ่นไหว้ประมาณ 2-3 อย่างได้ ระหว่างที่ป้าไปจัดเตรียมของนั้น แม่จ๋าและพี่น้องก็ได้พากันไปหาอีกทีหนึ่ง สถานที่ที่แม่จ๋าไปหานั้นก็จะเป็นสถานที่ที่อยู่ข้างบ้านของหลานชายแม่จ๋า แม่จ๋าต้องขอเท้าความก่อนว่า สถานที่นี้เป็นสถานที่โล่งๆ ซึ่งเขากำลังปรับหน้าดินและขุดร่องน้ำใหม่ จึงทำให้ร่องที่กำลังขุดใหม่นี้ไม่มีน้ำไหลผ่าน และก็ไม่ได้ลึกมากเท่าไหร่ ประมาณเข่าของแม่จ๋าได้ เป็นร่องน้ำที่อยู่ติดกับรั้วบ้านของหลานชายแม่จ๋า และพวกเราก็ได้พากันไปหาหลานชายณสถานที่นั้น แต่หายังไงก็หาไม่เจอ รวมไปถึงร่องน้ำที่แม่จ๋าได้กล่าวมาด้วย แม้กระทั่งเรียกชื่อก็ไม่มีเสียงตอบรับกลับมา ในตอนนั้นแม่จ๋าและญาติพี่น้องก็เกือบหมดความหวังไปแล้วในการตามหาหลานชาย แล้วป้าก็ได้มาเรียกพวกเราว่า ป้าได้จัดเตรียมของเซ่นไหว้เสร็จแล้ว เราไปไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทางกันเถอะ พอไหว้ขอเจ้าที่อะไรเสร็จแล้ว พวกเราก็พากันตามหาไปจนถึงเวลา 5 ทุ่มได้ แล้วอยู่ดีๆ ป้าก็ได้เจอหลานชาย แต่สถานที่ที่เจอนั้นกลับเป็นสถานที่ที่แม่จ๋าและญาติพี่น้องไปหาก่อนหน้านั้นไม่เจอ และจุดที่เจอนั้นก็เป็นร่องน้ำที่อยู่ข้างรั้วบ้านของหลานชายนั่นเอง ตอนที่ป้าไปเจอหลานชายนั้น หลานชายได้นั่งตัวสั่นอยู่ที่ร่องน้ำ และพวกเราก็ไม่ได้ถามอะไรมาก เพราะต้องการให้หลานชายได้นอนพักผ่อนก่อน พอตกตอนเช้า พวกเราก็ได้พากันไปหาหลานชายที่บ้าน เพื่อไปสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น และหลานชายก็ได้บอกว่า เมื่อวานผมได้ไปเล่นน้ำอยู่ที่ลำธาร แล้วผมก็ตัวเปียกมาก ผมไม่กล้าเข้าบ้าน เพราะผมกลัวยายตี ผมก็เลยไปแอบอยู่ที่โรงหอม แต่ทีนี้อยู่ๆก็มีผู้หญิงผมยาว มาพาผมไปแอบอยู่ที่ร่องน้ำตรงนี้เลย พอผมไปแอบอยู่ที่ร่องน้ำจนตัวผมแห้ง ผมก็จะกลับเข้าบ้าน แต่ว่าผมขยับตัวไม่ได้เลย จนกระทั่งได้ยินเสียงของพี่ๆ ผมรู้สึกดีใจมาก แต่ผมทำอะไรไม่ได้เลย ผมพูดก็ไม่ได้ ขยับตัวก็ไม่ได้ ผมเห็นพี่ๆ แต่พี่ๆไม่เห็นผมเลย พอแม่จ๋าและญาติพี่น้องได้ยินแบบนี้ ก็ต่างพากันเชื่อว่า ต้องเป็นผีบังตาแน่ๆเลย เป็นยังไงบ้างคะทุกคน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง แม่จ๋าขอให้ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แม่จ๋าก็ต้องขอตัวไปก่อน แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป